ตอนนี้เราก็อ้าวไอเวน
ขอโทษที
โทษทีก่อนดิ เอามานะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เราช่อง Endure นะครับวันนี้เรามาถึงร้าน
โกอั๋นนะครับ
เป็นร้านอะไรพี่
ครับเรามาถึงร้านโกอั๋นแล้วเป็นร้านขายก็ขายติ่มซำติ่มซำติ่มไม่ซ้ำครับติ่มซำก็วันนี้ผมเลือกที่จะมาเป็นวันธรรมดานะคนเยอะมากคือขนาดเป็นวันธรรมดา
ติ่มซ้ำครับ
นี่ขนาดดูคิวนะฮะคุณก็จะเห็นว่าแค่นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
10 โมง
10 โมงเองนะผมยังต้องรอคิว10 กว่าคิวเลยนะ
ใช่ยังไม่ได้นอนตั้งแต่10 โมงเช้า
อ้าวไปทำอะไรมาเมื่อคืน
ก็นั่งคิดอยู่ว่าเราจะถ่ายคลิปกันอะไรยังไง
อ๋อ ว่าจะไปไหนที่ไหนไม่ใช่ว่า ดื่มเดิมอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ
ไม่แล้วก็ทักมั่วหมดเลย
อ๋อทักมั่วหมดเอ๊ะอันนี้ออกอากาศได้ปะเนี่ย
ได้ครับได้
โอเคครับงั้นถ้ายังไงเดี๋ยวเราได้คิวหรือถึงคิวของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดู
ก็คือว่าที่เราเลือกมาวันธรรมดาเพราะว่า คนอาจจะน้อยหน่อย
ใช่
แต่
แต่ขนาดวันธรรมดาคนก็ยังเยอะอยู่
มันไม่ได้น้อยเลย
ไม่อยากจะคิดถึงว่าวันเสาร์อาทิตย์
น่าจะบาน
มาตั้งแต่ตี 5ได้กินอีกที
ใส่บาตร
ประมาณนั้น
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกัน โอเคครับเราก็จะมาเจอป้ายเข้ามาแก้นะครับ โกอั๋นรูปแบบให้กับบริการเนี่ยนะ เลือกโต๊ะเพื่อนั่งล้มป้ายเพื่อจองโต๊ะนี่เราได้ล้มป้ายแล้ว <laughs> อันนี้ได้ปะ
ใช่
ไป นี่เราก็ได้เดินเข้ามาในร้านแล้วนะครับจะเห็นบรรยากาศแบบสวยมากเลยนะแล้วช่วงนี้เหมือนแบบเลยหน้าร้อนมานิดนึงเห็นแบบมีฝนตกอะไรเงี้ยอากาศเย็นมากไม่มากหรอกก็เย็นสบายแล้วกันเรียกว่าสบายๆเราจะมาดูบรรยากาศกันนะครับโหนี่ห้องครัวพนักงานนี่เยอะมากๆเลยนะนี่นะครับคุณก็จะเห็นแบบตู้ที่ใส่พวกติ้มซำนะมีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ยังไงเราก็ยกไปเสิร์ฟได้เลยแล้วก็คิดตังค์ที่แคชเชียร์คุณจะเห็นพนักงานนะครับเขาก็จะเป็น ชุดที่สังเกตง่ายมากคุณก็จะเห็นนะครับบรรยากาศในร้านจีนจีนครับจีนสุดๆเลยดูครับแหม่น่านั่งน่ากินมากครับ ส่วนพวกนี่ครับน้ำเครื่องดื่มอะไรเนี่ยแบบฟรีนะครับ สุดยอด ยอดครับแหมเมื่อกี้เห็นตากล้องด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่โต๊ะเรามีอะไรบ้างนี่นะครับโต๊ะเราก็จะเห็นชุดน้ำชาจะเป็นชุดน้ำชามีน้ำจิ้มต่างๆเขาบอกว่าจะต้อง mix กันให้ลงตัวนะมันจะเป็นรสชาติแบบสูตรเฉพาะเลยอ๋อเป็นไงบ้างครับบรรยากาศร้านเป็นไงบ้างครับ
อ๋อตอนนี้ผมกำลังทำงานอยู่ครับผมเป็นเด็กเสิร์ฟ
อ้าวมาทำงานเฉยเลยเดี๋ยวไม่มีจ่ายค่าติ้มซำ
ไม่ใช่ล้อเล่นอันนี้คือแบบทางร้านเขาให้บริการตัวเองหยิบช้อนส้อมแล้วก็มีน้ำชาให้นะครับนี่ไงน้ำชา น้ำชานี่
โอ้ ให้บริการตัวเองเป็น self-service นะครับ
แต่ถ้าก่อนอื่นถ้ามาที่โต๊ะแล้ว ถ้าได้คิวเมื่อไหร่นะครับ ให้นี่นะครับพี่เห็นไหมตรงนี้หมายเลขป้าย ให้ป้ายล้ม เพื่อการเป็นการจองคิว เพื่อได้รู้
อ๋อคือน้องออฟบอกว่าถ้าเรามาได้โต๊ะเสร็จแล้วเนี่ยให้ล้มป้ายนะครับ คนอื่นจะได้เข้ามาแล้ว รู้ว่าอ๋อโต๊ะเนี้ยมีการจองคิวไปแล้วมีบริการน้ำชาฟรีนะครับพี่สมภูมิแนะนำได้ แล้วก็มีถ้วยน้ำจิ้มนะครับ ให้ใส่แบบ3อย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าที่นั่นมีอะไรบ้าง มีอะไรที่น่ากินบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้นะครับเราก็เลือกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะต่อแคชเชียร์ข้างหลังผมเลย แล้วก็อย่าลืมบอกหมายเลขโต๊ะเขาก็จะเอาอาหารที่เรา เตรียมไว้เนี่ยนึ่งไว้แล้วอ่ะก็ไปตั้งไว้ที่โต๊ะเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันครับ ไปครับ นี่นะครับโอ้โหโจ๊กน่ากินมาก แล้วดูบักกุเตนะนี่บักกุเต กำลังแบบเดือดดาลเลยวิจะหายเดือดดาลละ ขึ้นมาครับ นี่ขนมจีนน้ำยาปูโอ้โหแล้วก็น้ำชาสุดจ้าบและที่สำคัญอย่าลืมน้ำจิ้มสุดเจ๋งนี่ครับเราก็จะมีบ๊วยโซดาด้วยสดชื่นแน่นอนครับเช้าๆแบบนี้รับรองว่าตื่นแน่นอนเราก็จะเห็นบรรยากาศในร้านนะครับคือแบบเหมือนอยู่จีนเลยคือคนวุ่นวายทั่วไปเลยแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยกับข้าวไม่ได้มาช้านะมาเรื่อยๆมารัวๆเลยนะจะเป็นโจ๊กก็ดีบักกุเตก็ดีขนมจีนก็ดีโอ้ตอนนี้จะไม่มีที่วางแล้วครับตอนนี้จะไม่มีที่วางจริงๆแล้วครับซวยแล้ว น้ำจิ้ม3อย่างนะผมจะพูดว่าอันนี้จะมีน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มเปรี้ยวแล้วก็จิโชเขาบอกก่อนว่าให้เอา2อันนี้ผสมกันแล้วมันจะ work เดี๋ยวเราดูอาหารเดี๋ยวเราดูอาหารว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับผมตอนนี้สั่งมาเยอะมาก
คือสั่งมาเยอะแบบเดี๋ยวดูแล้วกันตอนที่กินเสร็จแล้วถาดมันจะสูงแค่ไหน
ใช่เรามาวัดกันดีกว่าว่าใครกินเยอะกว่ากัน
บอกเลยว่าสะพัดถึง 1,000 แน่นอนยอดนี้
ผมว่าเกินอยู่แล้วล่ะพี่
อาจจะเกินด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับว่าอิ่มไม่อิ่มอร่อยไม่อร่อยไปดูหน้าตาอาหารกันครับ อันนี้เราจะมาชิมฮะเก๋ากุ้งทรัฟเฟิลดูดิมีทองเปลวด้วยมีทรัฟเฟิลด้วยทรัฟเฟิลไม่ได้ให้น้อยนะดูครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันผมลองเป็นแบบเปรี้ยวๆกับจิโฉนิดหน่อย แป้งห่อโคตรดี กุ้งโคตรเด้ง แล้วก็รสชาติโคตรถึงอ่ะถึงจริงๆถึงแบบนี้เปล่า
ใช่ครับชอบอะไรแบบนี้
ซูมอีกแล้วเหรอเราอ่ะ
ไม่ครับ
พี่เราเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ
เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตาจะไปด้วยกันไม่ไหวแกตอนที่ทักทำไมเธอหายมา
โอเค แต่ว่าอันนี้ผ่านแล้วเดี๋ยวเราไปชิมอย่างอื่นกันต่อไปบักกุเต๋เดี๋ยวมาลองชิมกันว่ารสชาติรุนแรงไหม มันจะบักกุเต๋สมชื่อหรือเปล่า หอมเครื่องตุ๋นยาจีนรสชาติไม่แรงเดี๋ยวเราจะมาชิมหมูกันว่าหมูเป็นยังไงเปื่อยไหมแต่เท่าที่ตักเนี่ยเท่าที่ตักก็เปื่อยนะเนี่ยเท่าที่ตักก็เปื่อยแล้วนะ เรามาชิมกันนะเปื่อยอร่อยคือบักกุเต๋อะเสน่ห์ของมันคือจะมีกลิ่นเครื่องตุ๋นยาจีนคล้ายๆพะโล้แล้วมันจะมีออกขมนิดๆอันเนี้ยคือตามอุดมคติของผมเลยบักกุเต๋อร่อยแล้วก็ราคาดีด้วยเดี๋ยวไปชิมอย่างอื่นกันต่อไปครับอันนี้เราก็มาถึงขนมจีนน้ำยาแกงใต้แกงน้ำขนมจีนน้ำยาใต้เดี๋ยวเราจะมาชิมผมจะไม่ชิมไข่ต้มหรือขนมจีนอะไรนะผมจะชิม point หลักของมันเลยก็คือตัวน้ำยามาครับข้นนะข้นนะ ข้นใส
ใจจ่อ
ไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะมา นวลรสชาติแน่นแล้วก็เผ็ดกลมกล่อมอะละมุนมันนวลเพราะกะทิแน่ๆแล้วก็คือเครื่องเทศเนี่ยครบเลยอันนี้ก็อร่อยอันนี้ห้ามพลาดอันนี้ของดีเรียบร้อยรีวิวแค่นี้ก่อนดีกว่ามันเยอะจัดจริงๆ อันนี้นะครับฮะเก๋าทับทิมแต้มทองแต้มทองนี่ไม่ใช่ว่าเป็นแต้มคะแนนนะหมายถึงว่าเอาทองมาแต้มมาแหละฮะเก๋าทับทิมแต้มทอง จีโชก่อนครับแล้วก็ตามด้วยพริกเปรี้ยวนิดนึง แม่ง อะไรที่มันเกี่ยวกับกุ้งเนี่ยแม่งเด้งทุกอัน เมื่อกี้เพิ่งมาเลยเนี่ย เพิ่งมาเลยปลาต้องโก
ปลาต้องกี่หรอ
ปลาต้องโกสังหยามาร้อนเลย
สั่งยวน
เราจะมาชิมกันว่าปลาต้องโกเนี่ยมันจะการบินไทยแค่ไหน กรอบนอกนุ่มใน แล้วก็คือมาร้อนไม่ได้มาเย็นๆอ่ะก็คือ
แป้งเหนียวไหมครับเหนียวนุ่มไหม
เหนียวหนึบ หนึบหนับหนึบหนับอย่างที่น้องออฟพูดไว้อันนี้หนึบหนับจริงๆ
ตัวเดียวเคี้ยวทั้งชิ้น
เดี๋ยวเราไปดูกัน เรากินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราชิมไปเรื่อยๆว่าเป็นยังไง
เอาเรื่อง
นี่ครับเดี๋ยวผมลองชิมก่อนเลยว่ารสชาติเป็นไงบ้าง เขาเรียกว่าอะไรรสชาติดีครับเหมือนว่าเขาใช้น้ำซุปในการต้มข้าวเนี่ยแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้จากกระดูกอะไรพวกเนี้ยมั้งแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรข้าวอ่ะไม่ใส่ครับจะมีความข้นอยู่ หนืด ดีครับถือว่าดีโดยรวมถือว่าดีแล้วกินคู่กับปลาต้องกี่ด้วยอ่ะคือสุดยอดเลย
ปลาท่องโก
เนี่ยปลาต้องกี่ครับ กินคู่กันนี่ถือว่าสุดยอดเลยวันนี้ผมอาจจะ พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเพราะผมว่า เมาค้างครับ
เมื่อกี้ผมลองชิมหมูแล้วพี่ลองชิมยังแต่ผมบอกขอบอกก่อนนะรสชาติหมูอ่ะ
หนึบหนับ
ไม่ใช่เด้งแล้วมีกลิ่นพริกไทยดำหอมมาก หอมเลย
หอมโดยไม่ต้องใส่น้ำหอมเหนื่อยกูอีกแล้วตาตอก
อ่ะหอม ไม่หอม โอ้โห โอ้โห โอ้อะไรนี่หอมนี่
โอ้โหเอ้ย ครับ
แต่ว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
นี่ ตีนไก่ตุ๋นยาจีนครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเปื่อยมันนุ่มแค่ไหนแค่ซ่อมก็รู้แล้วอะ feel บากุเต๋แบบราคา soft หน่อยแต่อาจจะกลิ่นเครื่องเทศไม่แรงมากไม่แรงมากอร่อยอันนี้ก็น่าลองคือเปื่อยแน่นอนไม่มีแบบเคี้ยวแล้วเอ็นติดฟันแน่นอนแล้วก็ต่อมาเลยครับกุ้งซีฟู้ดดูดิ เน้นๆผมจะไม่คายหางนะผมกินหางได้
กุ้ง
feel มันเหมือนกุ้งนึ่งมะนาวอ่ะอร่อยกุ้งเยื่อไผ่ในนี้มีเห็ดหอมด้วยนะ
อันนี้คีบกุ้ง
อันนี้ออกหวานหวาน สบายสบายรสชาติสบายสบายอันนี้จีบกุ้ง มันปู แน่นอน หน้าตาอย่างเงี้ยต้องเป็นจีบกุ้งมันปูแป้งติดนิดนึงนะเราตั้งไว้นานแป้งอาจจะติดบ้าง เรามาจิ้มจิโชพอเราจิ้มจิโชเสร็จปั๊บมันปูฮะมันปู มันปูนี่ยังหอมหอมหอมฉุย ต่อครับฮาเก๋าไข่กุ้ง ฮาเก๋าไข่กุ้งฮะ แค่กูรีวิวก็จะอิ่มแล้ว ยังไม่ได้แดกเองจริงจังเลยผมจะจิ้มจิโชนะ ทุกอย่างที่เป็นฮาเก๋าอะสังเกตดีๆว่า แป้งเขาอะ แป้งเขาจะบางทุกอย่างอะนะมันจะรู้สึกว่าคุณเหมือนแป้งเป็นแค่ตัวห่ออะไม่ได้ทำให้แบบรู้สึกว่าต้องขัด คือโดยส่วนใหญ่ได้แต่ไส้มันทั้งนั้นเลยอะไข่เค็มแต่อะไรไข่เค็มก็ไม่รู้อันนี้ผมจะจิ้มพิเศษหน่อยก็คือซอสหวานนิดนึงซอสเผ็ดนิดนึง นี่สีเป็นไหมซอสหวานซอสเผ็ด พวกหมูด้งหมูเด้งอาจจะเหมือนกันหมด อันเนี้ยเหมือนกันเมื่อกี้เลยแต่จากไข่เค็มอ่ะมันไข่เยี่ยวม้า ตากล้องอยากชิมไหมครับไข่เยี่ยวม้า
ชิมก็ได้ครับ
เอาเดี๋ยวค่อยชิมโอเค
ชิมก็ได้ครับถ่าย
เดี๋ยวผมชิมเลยโอ้ย เยอะแยะไปหมด วันนี้กินไม่รู้จะหมดป่ะเนี่ยชิมเนี่ย อันนี้เหมือนกัน แต่ไข่เยี่ยวม้าก็ไปอีก feel หนึ่งเมื่อกี้เราเห็นมันปูไปแล้วใช่ไหมจีบกุ้งมันปูอันนี้ไข่ปู มีความต่าง แบบนี้ก็ต้องจิ้มกับชิโชอย่างเดียว อันนี้ก็อร่อย ไอ้พวกที่แบบปูปูกุ้งกุ้งเนี่ยน่าโดนจริง บอกเลยว่า สมราคาจีบปู ดู เนื้อปูไม่มีหลอก ราคาดีด้วยจีบปู อันนี้คำแรกรู้สึกถึงปูเลย เมื่อกี้เรากินมันแล้ว กินไข่แล้ว อันนี้ชิมเนื้อ แม่งได้3อย่างเนี้ยที่เกี่ยวกับปูต้องสั่ง อร่อย ถ้าไงคือว่าน่าจะรีวิวหมดแล้วล่ะทุกอย่างที่หยิบมา เดี๋ยวเราจะซัดกันยาวๆ ไปครับ ว่าจะสูงเท่าไหน ไปดูกัน
มานะครับวันนี้ถึงช่วงลุงออฟพา on tour กินรัวรัวแหลกเลยครับผม นี่นะครับคำแรกเลยครับ คืออะไรอะพี่ <laughs> ล้อเล่น เบคอนพันเห็ดเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่ามา เขาบอกเห็นเขาบอกกันนะครับ ว่าเห็นในคลิปดัง ๆ เลย ที่เขามารีวิวอ่ะเขาบอกว่าให้กิน ผสมเลย น้ำจิ้มนี่เลยอันนี้ แล้วอันนี้ สองอย่างพอ ชิมกันเลยดูชิมกันเลยครับ
คำเดียวเคี้ยวทั้งคลิป
คำเดียวคือทั้งคลิปไม่ใช่แล้วแหมบอกคำเดียวเลย อร่อยมากพี่ต้องมาแล้วโออิชิเดซิเน่ไปต่อกันอันนี้เป็น ติ้มซำหน้าแซลมอนนะผมก็ไม่แน่ใจนะนี่
แซลมอนมาทั้งชิ้นนี้เลย
นี่ดูเลยครับดู ใหญ่ๆเด้งๆ
นี่แซลมอนมาทั้งชิ้นนี้เลย
ใช่ครับมาใหญ่ๆเลยมาเดี๋ยวป้อนให้มา พิเศษเลยคนนี้ ใส่ใจเลย ใส่ใจได้แค่มอง
ใส่ทองได้ทั้งใจพาไปกินแกงหน่อไม้
โอเคป่ะ
เฮ้ยพอจิโชด้วย
จิโชเหรอจัดไปครับเอาเยอะไหม
เอาเยอะครับ
เยอะเหรอ
ขอแบบเค็มๆ
ไม่ให้ละโอ้ยเยอะมากเลยครับข้างหลังอะเยอะโทษทีครับ <laughs> มาเลยครับมานี่ดูนี่ หนึ่งสอง
เลี้ยว
รอเล่น
ไป
อร่อยไหมพี่อร่อยไหมอร่อยมากโอเคพี่
อร่อยจริงๆเลยนะฮะ
คำเดียว
ติ่มซำหน้าแซลมอน เคี้ยวทั้งคลิป
มาอีกแล้ว มาต่อที่นี่เลยพี่ หาเก่าครับ
มา
ผมไม่ได้เก่านะมันหาเก่าเอง ชิ้นใหญ่นะอันนี้ผมว่าชิ้นใหญ่นะ
ของพี่แล้วเหรอ
เอาไหมหาเก่าอันนี้
ใครชิมครับ
ให้ลุงแม็กเลยอ้าวให้ผมโอเคได้ครับขอบคุณครับลุง
ชิมเลย เพราะกูคำเดียวเคี้ยวทั้งคลิปอยู่แล้ว
อันนี้ต้องจิโชนะครับ
เท่านั้น
ใช่มา จิโชนิดนึงนะครับ ไปไหนดีอะพี่
เอาไปไหนล่ะ
ชิมไงครับไป อร่อยมากพี่
ต่อไหม
ฮะเก๋า ติ่มซำอย่างเงี้ยพี่แข่งกัน25 บาทนะใช่แต่วันนี้เรากินกันแบบดุเลยนะ
จุใจ
วัวตายควายล้มเลย คือดุมาก เดี๋ยวว่าเราขอทานก่อนดีกว่า ไปดีกว่าปะ
ตกห้องเลยหนู ก็เราก็ได้ชิมร้านโกอั๋นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โกอั๋นครับ
นี่สภาพก็จะ
ทำไมครับ
ทำไม
เป็นอย่างนี้
โหลด
สภาพก็จะเป็นอย่างนี้
สภาพนี่พุงตึงเลย
ใช่
ก็
ก่อน
โดยรวมแล้วจะพูดถึงราคาก่อนไหม
ราคาก็ถือว่าไม่แพงมากนะครับเข่งเท่าไหร่25
25
25 40 60ป่ะแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกเป็นเนื้อสัตว์อะไร
ใช่ 25 3เข่งร้อย
ยี่ อันนั้นลองกอง <laughs> นั้นลองกอง โอเคถ้ายังไงก็วันนี้เราก็ถือว่า เป็นที่กินที่อยู่แถวอ่างศิลาก็เลยมาแวะบางแสนกันด้วย
ชลบุรีบางแสน
ใช่เป็นการจบคลิปแบบสวยๆวันนี้
อากาศเย็นๆครับ
ใช่ฝนเพิ่งตกไปไม่นานนี้ก็ทำให้อากาศ
แล้วก็จอดก็อากาศ
แล้วแบบวันนี้สำหรับผมแบบ
เที่ยมันกินเหล้าเยอะไปเปล่าวะ
เฮ้ยแล้วแบบสำหรับผมวันนี้พี่ ผมไม่อยากเล่นน้ำว่ะ
มาแล้วอ่ะ
อยาก และอยากเล่นอะไร
อยากเล่นอะไรครับ
ไม่แบบผมกลัวน้ำแต่แบบ กลัวน้ำอ่ะ
เอายังไงอะ
อ่ะ
แบบ
เอาไงอะ
อ่ะ
กลัวน้ำอ่ะ
เอากลัวน้ำเหรอเอากลัวน้ำเอาไงอะ
<laughs> ทำไงอ่ะ
เอา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์
และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
แต่ถ้าใครจะกดก็กดไป
กูไม่กดแล้วคนเลย
ผมกดครับล้อเล่น
<laughs> โอเคไปครับไปเล่นทะเลกันดีกว่า ไป